ร่วมรณรงค์ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติก Everyday Say No to Plastic เมื่อเวลา 16:30 น.นางอัษฎาพร ไกรพานนท์ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดร.รวมทรัพย์ คะเนคะ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 8 ได้นำคณะเดินการรณรงค์ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติก Everyday Say No to Plastic ณ ตลาดกำนันยง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี สำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ 8 เพื่อเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อโลกล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์ โดยเฉพาะปัญหาขยะพลาสติกล้นเมืองที่ไหลลงสู่ทะเลกลายเป็นปัญหาระดับโลก ก่อให้เกิดปัญหามลภาวะต่างๆตามมาอย่างมากมาย และกลายเป็นวิกฤตสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม เป็นประเด็นสำคัญระดับโลกที่นานาชาติให้ความสำคัญ และถูกนำมาหารือเพื่อร่วมกันหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งการกำหนดนโยบายในการกำจัดขยะรวมถึงมาตรการลดและเลิกใช้ถุงพลาสติก รวมถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการลดละเลิกใช้ถุงพลาสติก และบรรจุภัณฑ์พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ซึ่งเป็นบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายยาก เพื่อร่วมกันกำจัดและลดจำนวนขยะพลาสติกและหันมาเลือกใช้ถุงวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
การลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติกกันนะครับ
วันนี้ช่วยใส่ บอกคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ท่านใดที่อยากได้กระเป๋า
ถุงผ้าไม่ใช้ถุงพลาสติกนะลูกนะ ไปโรงเรียนก็ได้เนาะ
ด้านหน้าขบวนได้เลยนะคะ กิจกรรมของเรานะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะนำโดย
ช่วยกันดูแล
หรือว่าจะถ่ายรูปคู่กับท่านก็ได้นะครับ ครับขบวนรณรงค์ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติกนะครับนำโดยท่านดร.
ภาค 8นะครับ สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 8ครับนะก็ ดูให้ความสะดวกขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ผู้ที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมและแคมเปญดี
ค่ะวันนี้นะคะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 8 นะคะราชบุรีนะคะได้มาร่วมกันนะคะรณรงค์นะคะโครงการทำดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อมนะคะ Everyday Say No to Plastic นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะคะได้เริ่มรณรงค์มาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2563 นะคะเพื่อที่จะมีการรณรงค์ในการ ลดนะคะการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ลดให้ลดใช้นะคะ ลดรับนะคะถุงพลาสติกนะคะ วันนี้เราก็มาได้ดำเนินกิจกรรมนะคะ ในช่วงเดือนสุดท้ายของปีพ.ศ. 2536 นะคะ ธันวาคม 2563 นะคะ โดยที่มาดำเนินกิจกรรมที่ตลาดกำนันยงนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้อของเป็นจำนวนมากเลยนะคะ รวมทั้งท่านกำนันยงนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ของเราด้วยนะคะ เราก็ได้มีการรณรงค์นะคะ แจกพัดคลายร้อนนะคะ รณรงค์นะคะ เรื่องของโครงการทำดีด้วยหัวใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเป็นจำนวนมากนะคะ และเราก็ได้จับ ให้มีการแจกถุงผ้านะคะในลักษณะเช่นนี้นะคะ มี2ลักษณะนะคะ สีสดใสงดงามนี่เป็นถุงที่ทำจากผ้าขาวม้าของเราเป็นภูมิปัญญานะคะ แล้วเราก็ยังมีถุงที่เป็นลักษณะของเป็นถุงผ้าดิบนะคะ สีขาวนะคะ แจกให้กับประชาชนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งประชาชนก็ตอบรับในเรื่องนี้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะ จากกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ ครูบาอาจารย์ เด็กนักเรียนนะคะ หรือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ให้การตอบรับที่จะใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกในอนาคตนะคะ ก็เป็นที่คาดหวังว่าในการที่เราลดใช้ถุงพลาสติกเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถลดขยะนะคะ เพื่อให้จำนวนขยะในประเทศไทยเนี่ยลดน้อยลงนะคะ เพื่อที่ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะ เราก็ได้ดำเนินการในหลายพื้นที่ของประเทศนะคะ ซึ่งก็จะรณรงค์กันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ